สีส้มนะ ไม่ใช่สีแบบมืดนะ
ครับนี่ก็จะเป็นตลาดนะครับ ที่อยู่หน้าวัด วัดป่าคลองสิบเอ็ดนะครับหรือคำชะโนดสองนะครับก็จะมี เครื่องบายสีนะครับสวยๆ มีให้ จำหน่ายนะครับ เยอะแยะ ครับ พร้อมทั้ง อาหารการกินนะครับ ผลไม้ มากมายนะครับ ผู้ที่มา กราบไหว้ขอพร นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ ก็ต้องมาแวะนะครับ หาดอกไม้ พวงมาลัย เครื่องบายสีที่นี่นะครับ ก็จะมีแผงลอตเตอรี่นะครับให้เสี่ยงโชค ตรงนี้เป็นร้านบุญเลิศนาคราชนะครับ เปิดให้เช่าบูชาวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังได้ที่นี่เลยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะมาแวะ ชมได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร นะครับอาหารตามสั่ง โอเค ผู้คนวันนี้ก็บางตานะครับ ก็มาถึงก็จะเข้าไปข้างในวัด นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร โอเค ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่ที่ คำชะโนดสองนะครับ เพื่อนๆที่มานะครับ ขั้นตอนการ กราบไหว้นะครับ ครับก็จะมา ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนที่นี่นะครับเพื่อ ถวายพระศิวลีนะครับณจุดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมา ไหว้ ขอพรนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้นะครับก็คือ พ่อปู่ พญานาคราช นะครับ ท่านก็จะอยู่ นะครับ ข้างใน โบสถ์กลางน้ำนะครับ พระอุโบสถ กลางน้ำนะครับ ทั้งสี่พระองค์นะครับ มหา นาคราชทั้งสี่พระองค์นะครับ ก็จะมี สองพระองค์นะครับที่อยู่ ซ้ายขวาทางเข้าและก็ จะอยู่ข้างหลังโบสถ์อีก สองพระองค์นะครับ ครับตรงนี้ครับก็จะเป็นทางเข้านะครับ พอเดินเข้าไปนะครับ ท่านก็สามารถที่ทำการ บูชานะครับ พ่อปู่พญานาคราชนะครับ องค์ที่อยู่ ทางซ้ายมือเรานะครับ ก็จะเป็นองค์พ่อปู่อนันตนาคราชนะครับ ส่วนองค์ทางซ้ายมือ ก็จะเป็นองค์พ่อปู่ ก็จะเป็นองค์พ่อปู่ เอรกะปัตตะ นาคราชนะครับที่อยู่ข้างหน้า โบสถ์นะครับผม ส่วนข้างหลังก็จะมีพ่อปู่ ศรีสุโธนะครับ แล้วก็พ่อปู่ อีกองค์ท่านก็คือพ่อปู่ ภุชงค์นาคราชนะครับ ที่อยู่คู่กับพ่อปู่ ศรีสุโธนาคราชนะครับ แต่ละ พระองค์ท่านก็จะ สามารถ อธิษฐานขอพรจากพ่อปู่ได้นะครับ ในแต่ละเรื่องนะครับ ก็สามารถที่จะ กราบ อธิษฐานขอพร ตามที่เราต้องการได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ทำการ กราบไหว้ขอพรพ่อปู่ได้เลยนะครับ เออแล้วยังรอบๆเอ่อบึง น้ำแห่งนี้นะครับ ก็จะมี เอ่อ นาคราชนะครับ อีกสี่องค์นะครับอยู่รอบ หนองน้ำแห่งนี้นะครับ ก็จะรวมกันแล้วก็จะมี แปดองค์นะครับ แปดองค์ แล้วก็อีกสององค์ก็จะอยู่ ทางประตูทางเข้านะครับก็รวมๆแล้วก็ สิบองค์นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ผู้คนก็เริ่มทยอยมากันนะครับ เริ่มหนาตากัน นะครับ ช่วงนี้ประมาณ จะบ่ายโมงแล้วครับ ประมาณ ก็ได้มากราบ นะครับหลวงพ่อพระประธานที่อยู่ในโบสถ์ แห่งวัดคำชะโนดสองแห่งนี้นะครับวัดป่า คำชะโนดสองนะครับที่อยู่ในเขตอำเภอหนองเสือนะครับคลองสิบเอ็ดนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับวัดโปรยฝนนะครับ นี่ก็จะเป็น พระอุโบสถนะครับหรือโบสถ์กลางน้ำณที่นี้นะครับ ครับ หน้าโบสถ์ก็จะมีองค์พ่อปู่ นาคราชนะครับ ข้างหน้าสองพระองค์นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ ก็จะมีพ่อปู่อนันตนาคราชนะครับ นี่ครับ ดูเด่นเป็นสง่าสวยงามนะครับ เป็นศิลปะ นะครับ ลายติดลายแบบ ล้านนานะครับ ลายล้านนา ผสมกับบายนนะครับ ศิลปะ สมัยบายนล้านนานะครับผสมผสานกันสวยงามครับ นี่ก็เป็นพ่อปู่ เอรกะปัตตนคราชนะครับ แต่ละท่านก็ จะให้ ให้พรให้ ประสิทธิ์ประสาทพรให้ลูกหลานนะครับ ในแต่ละเรื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนหางของท่านนะครับ เป็น นาคเกี้ยวนะครับ มีในเป็นเหมือน เอ่อเขาพระสุเมรุนะครับณจุดนี้ ก็จะเป็น หางนะครับเป็นนาคเกี้ยว เป็นการสื่อถึงการ กวนสมุทรนะครับ ให้เกิด ทะเลน้ำนมนะครับเป็นทะเลศักดิ์สิทธิ์ที่บังเกิด นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคลาภ แก้วแหวนเงินทอง ทั้งหลายนะครับ เป็นสื่อความหมายที่ดีมากๆนะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นองค์ของท่านนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งหลังพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า มีองค์พ่อปู่นาคราช อะไรมั่งนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นพ่อ องค์พ่อปู่ทินนาคราชนะครับองค์นี้ พระนามของท่าน อาจจะมี หลายพระนามนะครับ ตามแต่ ผู้คน จะ เรียกขานนะครับ หลายๆท่านคงทราบดีว่าท่าน มีพระนามว่าอะไรมั่ง นี่ก็จะเป็นพ่อปู่ สุโภคนานาคราชนะครับ พ่อปู่สุโภคนานาคราชนะครับ ที่อยู่คู่กับพ่อปู่ทินนานาคราช ฝั่งข้างหลังพระอุโบสถ กลางน้ำแห่งนี้นะครับ ท่านก็ จะ ให้พร ตาม จิตอธิษฐานของแต่ละท่านลูกหลานแต่ละท่าน นะครับที่มากราบไหว้ขอพร นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเดินอ้อม พระอุโบสถไปทางนี้กันเลย ครับนี่ก็จะเป็นองค์ของท่าน นะครับ ก็จะ เลื้อยมาทางนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เหมือน กับอีกฝั่งนะครับก็จะเป็นนาคเกี้ยวนะครับ เป็นการ นั่นแหละครับหมายถึงเขาพระสุเมน เป็นลักษณะของ การกวนสมุทรนะครับ ให้เกิดเป็นน้ำอมฤตนะครับเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ เกิด เทพ เทวดา นะครับทรัพย์สินเงินทอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายก็จะบังเกิดขึ้นในทะเล น้ำอมฤต หรือทะเลน้ำนมที่เกิดจากการ กวนเกษียรสมุทรนะครับผม โอเคครับ เพื่อนๆ ท่านใดที่สนใจที่จะมา กราบไหว้ขอพรพ่อปู่แม่ย่า นะครับ องค์ นาคราช ทั้งสี่พระองค์นะครับ ที่อยู่ณ คำชะโนดสองแห่งนี้ก็ สามารถที่จะมาได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ ก็จะ นำข้อมูลมาฝาก ท่านผู้ชมนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากข้อมูลใดที่ ไม่สมบูรณ์หรือว่าตกหล่นไปก็ ขออภัยนะครับ โอเคครับก็ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชม คลิปนี้นะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง นะครับที่ ปรารถนานะครับผมโอเคขอบคุณครับ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตังอะหังวันทานาคาธิปติสีสุนโทเวสุทธิเทวาปูเชเมโตติยัมปิกายะวาจาจิตตังมังวันทานาคาธิบดีสีสุนโทเวสุทธิเทวาปูเชเมตาติยัมปิกายะวาจาจิตตังอะหังวันทานาคาธิบดีสีสุนโทเวสุทธิเทวาปูเชเมเมตัญจามาลาโภ